ปืนแก๊ปแป้ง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 อ่ามาเดี๋ยวผมยิงให้ดู ปืนแบงกันครับที่เขาบอกว่าเป็นปืนแก๊ปอ่ะนี่ครับ นี่ครับปืนแก๊ป อ่ะ
ปืนแก๊ป
เทียมอาวุธปืนนะครับไม่ใช่ของเล่นนะครับบอกไว้ก่อนใช้เพื่อฝึกซ้อมก่อนการครอบครองปืนจริงได้ วันนี้ใครที่ยังไม่เข้าใจหรือใครที่ยังมีพฤติกรรมเหยียดกันนะครับผมก็ขอให้ลดพฤติกรรมนี้ลงนะครับเพราะว่า เราเจอคนที่เขาด้อยกว่าหรือว่าอะไรเราควรสอนเขานะครับไม่ใช่มาเหยียดหรือว่าบูลลี่กัน
สวัสดีครับอยู่กับช่อง HUDCHEW Airsoft กันครับอยู่กับผมช่างนัน Airsoft กันนะครับ ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปนะครับผมก็มี ประเด็นดราม่านะครับจากลูกค้าเรานะครับที่ซื้อแบงก์กันไปนะครับ เขาเนี่ยเป็นครูเกษียณอายุราชการแล้วนะครับก็เลยซื้อแบงก์กันไป จากเราเนี่ยแล้วก็ไม่ได้ไปยิงแถวบ้านนะครับเพราะเขาอยู่ในตัวเมืองไปยิงในสนามยิงปืนนะครับเอาแบงก์กันไปฝึกซ้อมก่อนการมีอาวุธปืนจริง แล้วก็ถูก นายสนามกับอ่าพวก เจ้าสนามขาประจำนะครับในสนามแห่งหนึ่งนะครับ ล้อว่าเอาปืนแก๊ปมายิงในสนามหรอประมาณนั้นนะครับผมมันก็ พออาจารย์ท่านนี้เขาก็มาเล่าให้ผมฟังนะครับว่าเอ้ยเขาโดนล้อแบบนี้นะตอนนั้นอายมากไม่กล้าหยิบมายิงเลย ผมก็เฮ้ย ทำไมเป็นอย่างนี้นะครับเพราะว่าปกติโดยทั่วไปแล้วเนี่ย ไม่ว่านายสนามหรือว่าผู้ที่ผู้ที่เล่นปืนนะครับผมหรือว่าเล่น ไอ พี เอส ซี หรือเล่นแนวกีฬาแนวเทคนิคอลก็ตามเนี่ย จะเป็นคนที่ เป็นคนดีครับเป็นคนอัธยาศัยดีแล้วก็ให้คำแนะนำกับมือใหม่ดีแต่ไม่คิดว่าเขาจะมาล้อเลียนแบบนี้นะครับผมก็อ่ะวันนี้ผมก็เลยพามาดูแล้วกันนะครับแบงก์กันที่ไอ้พวกในสนามพวก ขาสนามขาประจำพวกนั้นน่ะมันบอกว่าเป็นเป็นปืนแก๊ปนะครับผมอ่ะผมพามาดู ปืนแก๊ปก็ปืนแก๊ปนะครับผม ที่อยู่ตรงนั้นหน้าท่านตรงนี้คือลูกโม่งานของโซลกินะครับผมก็จะมี อาร์ วัน นี่แบบนี้เขาเรียกว่าโซลกิ อาร์ วัน นะครับแบบนู้นเขาเรียกว่า อาร์ ทู อาร์ ทู เนี่ยมันจะเป็นเหมือน เป็นแบบว่า เนี่ยเห็นไหม มันจะลำกล้องมันจะขนาดสองนิ้วเลยนะครับเป็นไม่ใช่ความยาวนะหมายถึงว่าความสูงนะครับนี่ความสูงมันจะสองนิ้วแล้วเป็น อาร์ หนึ่ง มันก็จะเป็นประมาณนิ้วครึ่งนะครับมันจะไม่เหมือนกันใครชอบทันสมัยก็จะไป อาร์ สอง ใครชอบแบบคลาสสิกทรงสมิธก็ อาร์ หนึ่ง นะครับ อ่ะผมพามาดูแล้วกันแบงก์กันที่เขาบอกว่าเป็นเป็น เป็นปืนแก๊ปนะครับผมอ่ะ ปืนเวลาท่านจะซื้อ ปืนแก๊ปเนี่ยท่านต้องใช้อะไรบ้างนะครับ จ้องเข้ามาดูใกล้ๆ เวลาท่านจะซื้อปืนแก๊ปท่านต้องมีอะไรบ้างหนึ่งเลยท่านต้องมี บัตรประชาประจำตัวประชาชนนะครับอันนี้เป็นบัตรประจำตัวประชาชนที่เมคขึ้นมาชื่อนายหมีน้อยคอยรักนะครับผมนี่หมีน้อยคอยรักแต่อันนี้แอดมินน่าจะเขียนผิดนะเขียนเป็นมารวยเงินทองอะไรเนี่ยนะครับผมมี เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับเลขหนังสือเดินทางนะครับผมเขาใส่ไปนะครับที่อยู่ปัจจุบันนะครับ
ยี่ห้อของปืนนะครับผมรุ่นอะไรนะครับ ชนิดที่ซื้อสิ่งเทียมอาวุธปืนครับ blank firing gun นะครับผมขนาดลำกล้อง serial number นะครับผมสีทุกอย่างนะครับจะอยู่ในนี้เก็บอย่างละเอียดนะครับและวัตถุประสงค์ของปืนแก๊ปที่เขาล้อเลียนกันนะครับว่าเป็นแบงกันเป็นปืนแก๊ปนะครับ วัตถุประสงค์ของมันเนี่ยใช้เพื่อในการถ่ายทำภาพยนตร์นะครับหรือลดความเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายนะครับผมใช้ในรูปแบบของกีฬาเพื่อปล่อยตัวนักกีฬาครับ สาม ใช้เพื่อฝึกซ้อมก่อนการครอบครองอาวุธปืนจริงนะครับก็คือฝึกซ้อมให้ชำนาญก่อนนั่นเองนะครับผมสี่ลดอันตรายนะครับ ที่จะเกิดจากการใช้ปืนอาวุธปืนจริงหรือลดการครอบครองปืนจริงได้ ห้าใช้เพื่อขู่หรือว่าผลักดันช้างป่านะครับที่จะเข้ามาในพื้นที่เกษตรกร ก็ได้เช่นกันแบงกันมันสามารถ adapt ไปใช้ได้หลายอย่างนะครับและ เอกสารฉบับนี้นะครับ หมายเหตุนะครับเอกสารฉบับนี้นะครับผมได้จับจัดทำขึ้นนะครับผมตามพระราชบัญญัติสิ่งเทียมอาวุธปืน และเครื่องกระสุนนะครับวัตถุระเบิดดอกไม้เพลิงและสิ่งเทียมอาวุธนะครับปีพุทธศักราชสองสี่เก้าศูนย์นะครับว่าด้วยสิ่งเทียมอาวุธปืนเป็นสินค้าควบคุมนะครับผม และนี่ก็คือปืนปืนแก๊ปที่เขาพูดนะครับ ปืนแก๊ปบ้าอะไรครับเวลาซื้อมันจะต้องมีเอกสารมี อ่า บัตรประชาชนมาซื้อนะครับผม นะครับผมนี่อ่ะเดี๋ยวผมพามาดู นี่แบบนี้นี่แบบนี้นี่เขาเรียกว่าปืนแก๊ปนี่แบบนี้นี่ปืนแก๊ปเด็กนะครับอะไรยี่สิบบาทเป็นพลาสติกโง่ๆนี่แบบนี้นี่ แบบนี้เขาถึงมาเรียกว่าปืนแก๊ปนะครับนี่แบบนี้เขาถึงจะเรียกว่าปืนแก๊ปนี่กระสุนที่มันใช้ อ่าเป็นแก๊ปพวงๆเนี่ยครับเป็นแก๊ปพวงๆเป็นดินตะกะเนี่ยครับเนี่ยแบบนี้เขาเรียกว่าปืนแก๊ป นะครับ นี่คือ สิ่งเทียมอาวุธปืนนะครับ ใช้เหมือนปืนจริงทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นระบบ Single Action นะครับ Double Action นะครับปลดโม่ออกมานะครับนี่นะครับปลดโม่หางโม่ดอกโม่ใช้ได้หมดนะครับ ข้างหน้าจะมีจุกอัดแรงดันหรือว่าเหล็กนะครับกั้นเอาไว้ มันกั้นไว้เพื่ออะไร กั้นไว้เพื่ออะไรครับ กั้นไว้กันหัวกระสุนหรือว่ากันใส่ลูกปืนจริง นะครับผมเขาเลยทำเหล็กกั้นมาเพื่อที่จะไม่ให้ให้มัน ใส่ลูกปืนจริงได้ ปืนแก๊ปบ้าอะไร ปืนแก๊ปบ้าอะไรมันมันต้องเป็นแบบนี้อ่านี่นี่ปืนแก๊ปนี่อ่าเดี๋ยวผมแกะให้ดูนี่แบบนี้นี่เขาเรียกว่าปืนแก๊ปอ่าเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับนี่ปืนแก๊ป นี่ครับผมปืนแก๊ปนี่ปืนแก๊ปนี่อะไรยี่สิบบาท ปังปังปังนี่ครับปืนแก๊ปนี่นี่ปืนแก๊ปนี่เวลาเล่นนี่ดึงอย่างนี้นี่นะครับนี่แบบนี้ครับถึงจะเรียกว่าปืนแก๊ปอะไรยี่สิบบาทสามสิบบาทนี่แบบนี้นี่ครับเขาเรียกว่าปืนแก๊ปนี่ นี่ครับปืนแก๊ปนี่พลาสติกกองแก๊งเลยนี่พลาสติกนี่ นี่ครับลองดูเอาดูเอาแล้วกันนะครับใครที่จะซื้อแบงก์กันแล้วกลัวโดนเขาล้อว่าเป็นปืนแก๊ปเอาท่านดูเลยอ่ะท่านเปรียบเทียบเอา นะครับเปรียบเทียบเอาว่า ว่าปืนแก๊ปนี่อ่ะนี่แบงกันกับปืนแก๊ปเอาเปรียบเทียบกันเลยเอาดูเลยนะครับอันไหนสิ่งเทียมอาวุธปืนนะครับสิ่งเทียมอาวุธปืนไม่ใช่ของเล่นเป็นสิ่งเทียมอาวุธปืน ไม่ใช่ของเล่นเด็กนะครับ นะอ่านี่นี่เห็นไหมนี่นี่พลาสติกโง่ๆเลยนี่ครับนี่อ่ะอ่ะให้ฟังเสียงแล้วกันอ่ะฟังเสียงหน่อยดิฟังเสียงไอ้ปืนแก๊ปหน่อยเอาฟังเสียงปืนแก๊ปหน่อยเป็นไงอ่ะปืนแก๊ป อย่ายิงปืนแก๊ปหน่อยครับ อ่ะ ให้ดูหน่อยปืนแก๊ปปืนแก๊ปที่ที่พวกคนรวยเขาเหยียดนะครับว่าคนที่เล่นแบงกันใช้ปืนแก๊ปมาดู โอ้ยนะครับนี่เอามาดูมายิงให้ดู นี่อ่ะเปิดออกมาบรรจุกระสุนไปนี่ใช้ลูกปืนแก๊ปไหม นะครับ นี่นะครับ ใส่เข้าไปใส่ใส่ลูกเก้ามมนะจะใส่ลูกสามแปดก็ได้แต่นี้ผมใส่ลูกเก้ามม อ่ะใส่ลูกปอกเงินสักลูกนึงอ่ะไป นี่อ่ะมาเดี๋ยวผมยิงปืนแก๊ปให้ดู นี่บรรจุหกนัด single action ก็คือการง้างนกยิงแบบนี้ไกมันจะตื้นเวลาเราง้างซิงเกิล แตะไกนิดเดียวคือแม่งลั่นเลยนะครับอ่ะดู นี่ครับปืนแก๊ป อ่ะ ปืนแก๊ป อ่ะ ไปนะครับ อ่ะ สำหรับนี้ก็คงจะเข้าใจนะครับใช้ปืนแก๊ปหรือเปล่านะครับก็ สิ่งเทียมอาวุธปืนนะครับไม่ใช่ของเล่นนะครับบอกไว้ก่อนใช้เพื่อฝึกซ้อมก่อนการครอบครองปืนจริงได้ วันนี้ใครที่ยังไม่เข้าใจหรือใครที่ยังมีพฤติกรรมเหยียดกันนะครับผมก็ขอให้ลดพฤติกรรมนี้ลงนะครับเพราะว่า เราเจอคนที่เขาด้อยกว่าหรือว่าอะไรเราควรสอนเขานะครับไม่ใช่มาเหยียดหรือว่าบูลลี่กันนะครับสังคมมันจะน่าอยู่ขึ้นวันนี้ผมช่างนันแอร์ซอฟกันขอตัวลาไปก่อนวันนี้หวังว่าเพื่อนๆคงได้ความรู้ครับ ขอตัวลาไปก่อนนะเพื่อนๆสวัสดีครับ